ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ สวัสดีวันเสาร์พี่น้องมื้อนี้ เอานกออกมาเรียนธงนะครับอยู่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นกำลังเดินทางไปครับหนังซาเล้งนี่แหละ อ่าก็จะไปหาเบิ่ง ไม้หม่องบ่เคยไปดอกครับหม่องนี้แต่ว่าเคยแต่ผ่านซื่อว่านกหลายว่าซั่น ผมก็เลยเอา เจ้านำขบวนนะครับ ออกมา จังไปลุ้นน้ำกันพี่น้องครับ ครับไม้นี้ตะกี้ผมเคยมาใส่นกครับพี่น้อง อ่าเจ้าเลี้ยวตันนะครับ ครับเจ้ามีนานะครับ ตอนท่านแบ่งกันไอ้พอพอใบอยู่อำเภอ กุดล่างนะครับผมเอามาใส่นี่แหละตะกี้แถวนี้เคยใส่อยู่ครับแต่ว่าหมองที่ไปเมื่อนี้ บ่เคยใส่นะครับบรรยากาศดีพี่น้องขึ้นฝนตกนะครับ อากาศดีแห้ง นั่งรถสบายๆครับหายใจเต็มปอดดี ห่างจากโคราชห่างจากพิมายนะครับห่างจากอำเภอพิมายประมาณเจ็ดสิบโลพี่น้องตรงนี้ นะครับเข้ากรุงเทพเข้าเดียว ไปลุ้นน้ำกันครับผม เอามาเอามาสามตอนเลยครับทั้งหมดเลย อ่าแต่ว่าตอนหนึ่งเอาไว้พุ่นนะครับ มันสาวว่ามีพี่น้องตอนนั้นสิปีนเอา ใส่แถวหน้าเพิ่นล่ะครับ บ่ได้ใส่ไก่ ขึ้นต้นไม้แล้วครับสำหรับเจ้าถุงเงินครับเลี้ยวหอย ใส่ข้อนองๆนี่แหล้วพี่น้องนี่ ก็ใส่ช่วงเสาร์นะครับกาวาเจ้าของหน้าเขาเจ้าก็สิมาช่วงสวยๆ เอกทางหน้าเพิ่น พอผมได้ยินเสียงนกขันอยู่หันนะครับแถวนี้ผมมัน บ่เคยมาใส่นกพี่น้องแต่ว่า มาตัดค้อนแจงนะครับนี่นั่นพุ่มนั่นค้อนแจง เมื่อแรงก็สิมาตัดอยู่ครับ ครับพี่น้องมาหอดไม้แล้วครับ แซมพะเนียดเรียบร้อยแล้วเจ้าน้องขบวนครับอยู่ในเสนียดสองสั้นนี่ ครับอยู่ข้างหน้านะพี่น้องซ้ายมือครับต้นแจง ที่ผมมาตัดค้อนดีๆนั่นครับ ผมผมผมตัดออกก็จะว่า พอพ่อหน้าที่พี่น้องกอปั๊บ มีเสียงเลยครับ รอลุ้นว่านกสิออกจากป่านี่บ่พี่น้องพอได้ยินเสียงขันอยู่นี่นี่นะครับ ขันโยนแล้วครับ สองกุกหอยพี่น้องเจ้าน้ำกระบวน นกป่าอยู่พุ่นพี่น้องกำลังตอบนะครับกำลังเหียก เจ้าถุงเงินนะครับเหียกแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวเพชรสารคาม ไล่ใส่พะเนียดไปแล้วครับแต่ว่าสิได้ปีน เพอเสามีสองอัน นี่ครับถุงเงินอยู่ตัวนี้พี่น้องอยู่มือผมนี่ส่วนเจ้า นั่งกูบนอยู่ข้างในบนครับ เหียกแล้ว มันขันเราดิพอนี่ เนี่ยขันเรานี่กูกูกูอยู่นี่ เอาเราลุ้นกันพี่น้องครับมีลุ้นอยู่ดอกมันนี่ได้บ่ได้กระยานะ เอานกมาหาเหรียญ เพชรสารคามกันประจำการแล้วพี่น้องรอลุ้นครับวันนี้สิคันบ่คันกันเลย อยู่กรุงเทพเพื่อหาวแท้ ใส่ค้อนดีครับค้อนไม่มีงาเทียมเลย ก็มากอะเรียบร้อยครับ เมานกลงก่อนครับพี่น้อง เจ้าของหน้าเพิ่นมากครับมันจะตื่น เจ้าถุงเงินกับตื่นแล้วบ้าน เสียงขันย้อนนี่ครับ เจ้าน้ำขบวน มนกว่ามาเขามาไก่พี่น้องผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ มิดซีรีอยู่ ผมใส่ถุงเงินไว้หันครับพี่น้อง เจ้าของหน้าเพิ่นมานะครับเพิ่นมาลกกันหญ้า ก็เลย ย้ายเจ้า น้ำขบวนมาใส่นี่พี่น้อง ข้างๆทางนะครับ ในดงนั้นนกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเข้าไปใส่บ่ได้แล้วครับเพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับบ่รู้จักเขาเจ้า มีข้อจำกัดอยู่ครับเพราะฉะนั้นมัน เอาเอาเลยพี่น้องทางพี่ ครับมาเอาเจ้า ถุงเงินใหญ่มองพี่น้อง นะครับน้ำกระบวน เจ้าของหน้ามันมาครับก็เลยเอานกลง ไป อีกไปอีกหมองนึงพี่น้อง พี่น้อง ใหญ่มาอีกไม้หนึ่งครับโอ้ยนกผมจนมาตื่นหมด เจ้าของหน้ามันไปผมถามเถ่าพ่อเย็นน้ำเศร้าว่าไม่มีคนมาหรอกว่าสั่น โอ้ยลูกสาวเถ่ามา ลกหญ้าพี่น้องเลย ผมก็คือว่าจะออกมาเบิ่งนกบ้านนี่กินเขาแล้ว ก็เลย นกจนมาตื่น นกถุงเงิน นะครับ เดี๋ยวสิมาใส่ อีกไม้หนึ่งพี่น้องครับใกล้ๆกัน ครับไม้นี่ผมเคยใส่เจ้ามีหน้าครับตะกี้ สองปีที่แล้วพี่น้องโดนเติบแล้วล่ะแต่ว่าท่านไปบรรจุอยู่สมุทรปราการนะครับ แต่ว่ามันนี้หวังว่าเจ้าของหน้าเขาจะคงมาตัดหญ้าเพราะว่าเมื่อเสาร์เห็นเจ้าของหน้าคนมาตัดหญ้าไปแล้วนะพี่น้อง ครับ ทงหน้าทางพี่เป็นหกหกจังน้อยเด้ครับบ่บ่คือทางบ้านผม มันเป็นคล้ายๆเป็นหน้าโคกไหมพี่น้องต้นไม้หลายๆฝั่งผุ่นเป็นชัยภูมิครับ ฝั่งผีเป็นโคราชครับ ข้ามถนนใหญ่ไปแม่นเลยพี่น้องอยู่เขตแดนนะครับนี่ โคราชเป็นอำเภอบัวไร่ ทางไปใช่ชัยภูมิกะไปไดกันครับ เราสิหาต้นไทรพี่น้อง เจ้าถุงเงินนะครับ ใส่ค้อนได้เนาะ น้ำมาดาค้อนนี่ก็ได้ครับนี่ สองค้อน แต่ว่าว่าจะมีนกขันนะครับ ครับพี่น้อง ดินจนว่าอัน ขนยิงเหมือนครับตื่นคนครับเขาเจ้าย่างอยู่ไต่หัวใหม่เนาะพี่น้อง บ่ตื่นอยู่บ่ได้แล้ว ว่าเป็นเจ้าของมันเนาะ ครับเจ้าถุงเงินครับพี่น้องอดีตเลี้ยวตันนี่ครับตอนนี้รุดกุก พุ่นน่ะจนว่ามุกกันบาดโอ้ย เอาเอาเดี๋ยวขึ้นต้นไม้ครับเดี๋ยวสลับกับเพชรสารคามมาใช้มาใส่ตอนบ่ายพี่น้อง ไม่มีปัญหาหรอกครับซ้ำนี้นึง บาดเจ็บเล็กน้อย <laughs> เจ้าของหน้าเพิ่นมาพี่น้องโอ้ยกำลังดีใส่ ใส่เราละว่ามันบ่ทันใส่นะครับเดี๋ยวใหญ่กัน ใหญ่ลงไปพุ่นครับบัดนี้ เจ้าของนาเพิ่นมาหว่านปุ๋ยครับ คงสิบ่แล้วไงปุ๋ยสองสอบ ใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ใหม่ที่สามนะครับ เจ้าถุงเงิน ที่จริงตัวนี้ เจ้าถุงเงินนี่ คุยกับพี่ เพิ่นอยู่สมุทรปราการไว้นะครับเพิ่นว่ามักอยู่ ให้เพิ่นกลับมาจาก ราชบุรีก่อนว่าซั่นว่าสิมาเบิ่งว่าซั่น ง่ายมองพี่น้องง่ายมองอีกแล้ว หวังว่าเจ้าของน่าสิบ่มาอีกเด้อบัดนี้ ใส่ตัวนี้พี่น้องบ่หันใส่ต้นกอกนะครับ ใส่ต้นบกกอกต้นนั้น เอาใหญ่มาใส่ต้นกระเดาครับ โชคดีที่ว่าแถวนี้บ่มีมดแดงพี่น้อง ต้นไหนก็บ่ค่อยมีมดแดงครับมันมีก็มันสิหาหม่องต้นใส่ยาก ต้นไม้ลายครับเป็นตะไคร้อยู่ ขอแต่ว่ามีนกด้วยนี่ ครับก้อนแถวนี้กับหมอพี่น้อง สีเซ่ต้นเสือกต้นนี้แหละครับนี่มันจัง โล่งดีนะครับใส่สูงๆไว้ เอาหลุดน้ำกันพี่น้องครับ ครับขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เจ้าถุงเงินนะครับรอหลุดน้ำกันครับอันนี้ โอ้จนว่าสุดสาวพี่น้องคุณ นะครับ แท่งกันไปสุดเลย สาวร้อยอีกประมาณสองเมตรนะครับ แจ้งมากันครับผม เอาลงก่อนพี่น้องครับ นกปลาพวกเขามาไก่เลยพี่น้องสีใหญ่ไม้ครับผม สีขามไปใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นำขบวน เหตุอยู่บ่เศร้าเตียพี่น้องตั้งแต่มื้อเช้านะครับ นกปลาอยู่นี่พี่น้องนี่นกเสียงใหญ่นะครับนี่อยู่ข้างสระน้ำนี่แหละ อันนั้นอยู่ฝั่งต้นไม้ฝั่งนั้น งาใส่กับหลายอยู่หรอกครับแต่ว่า มื้อแรงผมจึงเสียวเจ้าเพชรสารคามมาที่จริงผมแซมพะเนียดแล้วดิ เพชรสารคามก็ได้ นกเสียงเงี้ยครับตัวนี้เสียงเงี้ยเงี้ยสำคัญครับ เพชรสารคามผลหลักกันมาต่อนี่จักเพนไผครับนี่อยู่ฝั่งนั้นพี่น้อง ผมว่าเขามาไก่นะครับ ต้นไส้ก็มีอยู่ เฮ็ดจังได๋สิเขานอสนุก แต่เขาจะว่าคนใส่ดูอยู่ครับว่ามันจะบ่มีคนมาใส่ มีคนไปใส่ดูอยู่ตัวพันแถวนั้นมานะวะ สมอนกมันนั่น คุณพะเนียดแล้วสนุก งาแซมพะเนียดเบิดพี่น้อง อากาศดีครับวันนี้อากาศดีวันหยุดครับ มื้อแรงก็จะได้เข้า สมุทรปราการแล้วล่ะพี่น้องมื้อแรงมื้ออื่นนี่แหละครับเบิ่งสถานการณ์ก่อน ครับต้นแจง ที่ผมตัดไปเห็ดค้อนดูๆนั่นตัดจนแปลน ไหนมาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องอันนี้หน้า หน้าพี่น้องนะครับของพี่น้องทั้งแฟนผม เขาเขาจะงามพี่น้องเขาจะเกษตร ผสมผสาน เพิ่นว่ามีนกมาอยู่หนีดอกว่าซั่นว่า หาเบิ่งเด้อเดี๋ยวต้นไม้มีบดแดงว่าซั่น บดแดงบ่ได้ย่านดอกครับพี่น้อง ย่านแต่แนวบ่แม่น มักตาเหลียง น้ำกระบวนเติมน้ำแล้วครับ มัดมือแล้วบ่นี่
อันนี้ก็ปลาหลายดีนี่
เจ้าน้ำกระบวนเหียกแล้วพี่น้อง
แม่น มันนอกจากสาตัว
ไปฟังกันครับ มือแรกหมดแล้วแต่ผมยังจะมาเบิ่งนะ นั่นเหียกแล้ว
ย้ำมันกลับขึ้นมาก็ คือสาข่อยก็ ปล่อยมัน ผมเฮ็ดรวงไว้ให้อ้ายเลย ย้ำมันไปแพ้อยู่พุ่น ก็ปลาตาก็ปล่อย
บรรยากาศดีครับผมบ้านทุ่งบ้านทุ่ง
เนี่ยเขาโตประเด็นนี่
มีนกสองกุกติครับอยู่นี่
นี่อยู่ของกกนี่อยู่
อืม
แต่ว่าสามบ่ทันได้ยินว่ะ
มันเหียกอยู่พุ่น ต้องแท้แล้วพี่น้อง แม่งตาแตกแขกไว้รับเชิญมาแล้ว อืมเนาะ ดีนะคนมาท่านไปใส่ อันตรายครับอันตรายแล้วแดง แล้วแดงแล้วนกเขา สมองโน้นบ่ปากแล้วว่าหันสนองพี่น้องมันเลียวเห็นแล้ว ครับพี่น้องผมเอาเจ้า ถุงเงินเข้ามาในบ้านนะครับมาพัก สิเปลี่ยนเอาเพชรสารคามออกไปเหรียญต่อพี่น้อง ขันแตะมือเสาแล้วพักแล้วครับตื่นอยังน้อยตื่นที มันมีนกครับหมองผมใส่ต้นเสียกต้นนั้น มิดซีดีอยู่ครับขันเงาเงาอยู่กันเลยเอาเอาลงซาสนอกเปลี่ยนเอาเพชรสารคามออกไปเหรียญครับพี่น้อง เอาหมดมือแล้วครับมื้อนี้ ก่อน กลับสมุทรปราการครับผม ไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับเอานกมา หาประสบการณ์ ครับพะเนียดทั้งนี้ก็มาพี่น้องแต่ว่าเมื่อเสาร์เสียไว้แล้วเอาใหม่ๆออกนะครับผมสีเปลี่ยน เปลี่ยนหัวเสานะครับ หัวเสานี่มันใส่กับเสาไม่บ่ได้พี่น้องอันนี้เป็นหัวรุ่นเก่าที่ผมใส่รุ่นแรกๆพะเนียดหลังนี้สามปีแล้วสี่ปีแล้วครับ เป็นไม้ท่อนเดียวกันกับห้องอาจารย์กฤษดามณีสาเลยครับไม้พนมตสกลนครนะครับห้องอาจารย์กฤษดาบนเห็ด สองหน้านะครับของผมเห็ดเถน นี่เป็นพะเนียดแก่นขามหลังแรกพี่น้อง ผมสิเปลี่ยนค้อนน้ำนะสิพอเกียรติเปลี่ยนให้หมดแรง ครับอันนี้เสียมแล้วเพชรสารคามอยังนี่นี่แหละครับนี่ เดี๋ยวจะออกไปลาต่อพี่น้อง
คู่คู่คู่ติ
แม่นครับคำมันเขามันจะคู่จาดจาดเราครับ
แต่ว่ามันคู่ที่หนึ่งเลยดิ
บ่
เออ
เสียงขันโยนอยู่นี่
แต่ว่าตัวนี้ขันอยู่นี่
อืมมันมีนกมาเถียงมันอยู่ดิครับ
ฮะ
มีนกมาเถียงมันอยู่ดิ
เออ
มาเขาแล้วครับขันมันขันโยนจังสิ มันจะคู่ตลอดเวลาเลยครับมันนั่น น้ำกระบวนพี่น้อง เอายังไม่เบิ่งกันเลยตัวเพราะว่ามันเสียงคู่ทีหนึ่งแล้วกันปะ คู่นกมาเขาหัวมั้งครับ นกป้าอยู่นี่พี่น้องมาเถียงแล้วเดี๋ยวผมสีฟ้ายับไปก่อนครับ ให้นกมันเขามาไกลกัน นี่ครับ น้ำกระบวนพี่น้องมัดมือแล้วครับมันนี่ค้อนนี่ นกปลาเขามาไกลแล้วพี่น้อง พูดครับ ตอนนี้ผมนั่งฟังไว้ละ ตะกี้เป็น เลี้ยงนกเขาพี่น้องเห็นมาตุ่มนกเขานี่มันปล่อยถิ่มเรามันมาบ่ได้ไปต่อ ใส่มันเหมือนแล้วครับวันนี้ พักผ่อน นกเสียงกลางครับตัวนี้อยู่นี่ นก น้ำกระบวนอยู่หันแล้วก็นกปลาเสียงใหญ่หันตัวหนึ่งครับ เนาะ ไอ้บ่ได้ก็เอาไว้เนี่ย ครับพี่น้องตอนนี้เวลา หาโมงนะครับโอ้ยเมิดมือครับนกต่อสามโต นกปลาบ่เข้าไกลเลยครับแต่ว่าก็ ก็ได้เห็นนะครับได้เห็นว่านกนี่เล่นได้ ลักษณะใดประมาณใดจริงๆนะพี่น้อง ครับในบ่ใดบ่เป็นจุดประสงค์หรอกครับว่าแต่ได้มา เปลี่ยนบรรยากาศมวนๆอยู่ทงพี่น้อง ครับ เฮ็ดเต็มเต็มที่สุดโตครับมื้อนี้ทั้งสามตัวเลยทั้งถุงเงินเพชรสารคามแล้วก็นำขบวนครับ ที่ผมมามา ครับพี่น้อง คำแล้วครับผมประมาณนี้แหละครับขอบ้านก่อนครับ เพชรสารคามกับนำขบวนครับผม ครับเพชรสารคามครับพี่น้อง นะครับไฟหนาจังว่ากันครับไปปลาจีนบุรีพี่น้อง ค่อยว่ากันนะครับ ครับนำขบวนกับเต็มที่กันมานี่โอ้ ย่อมแกอยู่กับขันบ่เศร้าเลยความลูกผสมหมดละ สมราคานะครับเก่าความเก่า ครับอันนี้ เจ้าถุงเงินครับ ถุงเงิน อ่ะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถึงบ่ได้แต้มกะ ฝากไว้ก่อนครับออกพรรษาปิดเทอมจังมาแก้มือพี่น้องเขากำลังสิซุ่มแหละตอนนั้น ก็สิโอเคอยู่เขา เหลืองๆจังหน่อยนี่นกสีหาวครับ สิกลับมาแก้มือ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ